เพราะถ้าเกิดว่าเอาทั้งบริษัทเดียวแล้วคลุมหมดเนี่ยมัน แหมลำบากนะแล้วก็โดยเฉพาะโครงสร้างงานของเขาเนี่ยเขาก็ดูเหมือนกับจะทำมาเป็นในลักษณะของไอ้ เขาเรียกอะไรร่วมค้า joint venture
ครับ
ก็จะทำเป็น consortium ก็คือพูดง่ายๆคือส่งงานได้เป็นช่วงๆแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเกิดเขาเป็นแพ็กเป็น joint venture เนี่ยมันก็ต้องส่งหมดอ่ะคือต้องใครคนใดคนหนึ่ง ผิดนัดหรือ default ไปเนี่ยมันก็จะต้องลิงก์กันเชื่อมหมด คือถ้าเกิดจะแพ็กรวมเนี่ยต้องเป็นรูปแบบของ joint venture
ครับ
แล้วก็ส่งงานตรงไหนไม่ได้ทั้งโปรเจกต์ต้องกระทบหมดเหมือนกันเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นทิ้งงานบางหย่อมบางหย่อมไป
ครับ
อันนี้ก็กังวลอยู่เหมือนกันแต่ควรจะซอยนะไม่ซอยก็จะลำบากแต่ว่าซอยได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเวลาเข้าไปทำงานในพื้นที่
ไม่นั้นก็จะ ครับ
ไปทำ EIA ก่อนไหม นะครับที่ผมบอกว่าตอนนี้เราพยายามเสนอแนะในเชิงของการรีบขอเวลานิดเดียวนะครับ
ครับ
เราเนี่ยพยายามเสนอแนะให้รีบทำที่สุดแต่วิธีการนำเสนอต่อสาธารณชนและการรับรู้เนี่ยอาจจะรับรู้ต่างกันเลยครับ ประชาธิปัตย์บอกให้ใส่ลงไปในพรบงบประมาณปี 2556 แต่รัฐบาลเขาตอบสั้นๆว่าเอ้ยสมัยก็เป็นปี 56อ่ะมันนานต้องผ่านขั้นตอนเยอะ ขอเป็นพรกเงินกู้ก็พอได้เลยวันนี้
ครับ
แล้วเราจะตอบชาวบ้านยังไงว่าจริงๆแล้วที่เราให้ใส่ในพรบงบประมาณ 56 เนี่ยเพราะมันต้องมีแผนงานยัดใส่ในตัวโครงต้องมีโครงการยัดใส่ไปนั้น มันจะเร็วกว่า
ครับ
แต่เวลาเขาตอบโจทย์สังคมเนี่ยเขาพูดง่ายๆเลยโอ้ออกเป็นพรกอำนาจครม.เนี่ย
ได้เงินมาไวก็จะได้ทำไว
ปุ้งได้เงินเลยแต่ว่าเนื้อโครงการมันไม่มีไงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีไง
อืม ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าเราตั้งใจให้เร่งเครื่อง เหมือนวันนี้เราก็ตั้งใจให้เร่งเครื่องเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารแล้วเข้าใจเหมือนกันไหมนะครับ วันนี้รัฐบาลเขากระโดดไปบอกเขาทำ TOR
ครับ
เราก็บอกว่าทำก็ทำแต่ในขณะเดียวกันคุณต้อง ไปทำทีมอีกทีมหนึ่งที่ออกเป็น
ครับ
EIA ให้ครบด้วย
ครับ
นะครับแบบนี้
ครับกับท่านสสครับผมดูในคุณสมบัติที่จะคัดเลือกอันหนึ่งเขาบอกว่าจะยึดถือเรื่องของราคาที่ต่ำสุดเอ๊ะตรงนี้มันจะเป็นปัญหาในอนาคตเรื่องของการทิ้งงานเลยไหมครับ
คือผมยังไม่มองไกลถึงเรื่องเกี่ยวกับการประมูลมากนักตอนนี้ผมเป็นห่วงว่ามันจะช้าเพราะว่างานภาคประชาชนเนี่ยไม่ได้เดินคู่กันเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องไอ้ความประมูลช้าจุกจิกเนี่ยผมคิดว่างานประมูลทั่วไปของภาครัฐเนี่ยก็มีความล่าช้าแบบนี้หมดนั่นแหละมันเป็นตามกลไกปกติซึ่งจะเร่งก็ถือว่าเร่งก็ทำเต็มที่แหละแต่ถ้า EIA ท่านไม่ทำเนี่ย
ครับ
ประมูลได้ก็ไม่ได้ทำช้าอยู่ดี
ครับพอดีมีสายจากท่านผู้ฟังทางบ้านนะท่านผู้ชมที่ โทรเข้ามาแล้วนะครับคุณดักนะครับจาก
กทม.
คุณดักสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับจาก
ฮัลโหลครับ
ครับปิดโทรทัศน์ก่อนนะครับไม่นั้นสะท้อนกันครับ
ฮัลโหลดีไหมครับ
กลับได้ยินครับ โทรจากไหนครับ
กรุงเทพครับ
ครับ
ครับจะสอบถามท่านผู้ดำเนินรายการ ว่าแผนของรัฐบาลในครั้งนี้ครับประชาชนจะมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนว่าทำแล้วน้ำจะไม่ท่วมอะครับ
กับ นี้ก็
แล้วเงิน 3.5 ล้านเนี่ยครับ งบตัวนี้มาจากไหนครับอยาก
ครับ เอาละครับเอาก็ เดี๋ยวถามพี่หานก่อนนะฮะในฐานะที่เชี่ยวชาญเรื่องน้ำเนี่ย มั่นใจไหมว่าน้ำจะไม่ท่วม
อันนี้คือผมว่า ถ้าดูในแผนนี้ทั้งหมดนะ
กับ
เขาก็พยายามว่าต้องหาป่าต้นน้ำหาพื้นที่เก็บน้ำเมื่อน้ำมาก็ต้องหาพื้นที่พักน้ำ
กับ
แล้วก็ที่เหลืออย่าให้น้ำออกจากตลิ่ง ก็หลักการก็มีแค่นี้
กับ
แต่ถ้าทำแล้วถามว่าน้ำท่วมไหมผมว่าก็ยังท่วมเหมือนเดิม เพราะว่าไอ้จุดที่จะสร้างแหล่งเก็บน้ำเช่นเรื่องป่าเนี่ยมันใช้เวลาอย่างน้อย30 ปีถึงจะเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ได้ต้องใช้เวลามันนะแล้วก็ไม่ต้องไปตัดมันด้วยซ้ำไป
กับ
อันที่สองคือ เขื่อนที่จะสร้างเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นเขื่อนแม่วงเนี่ยมันจุน้ำ250 ล้านเมื่อเทียบเขื่อนแม่วงนี่อยู่เหนือเขื่อนชัยนาทนะ
กับ
แล้วก็น้ำก็จะไหลลงเขื่อนชัยนาทก่อนหมายความว่าน้ำต้องเข้าจากเขื่อนแม่วงไหลเข้าเจ้าพระยาก่อน แต่เจ้าพระยาเมื่อปีที่แล้วนี่อัตราการไหลเจ้าพระยาเนี่ยไหลประมาณ 4,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยต่อวันน้ำไหลผ่านเจ้าพระยา330 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
กับ
แต่เขื่อนแม่วงจุน้ำ258 ล้าน แล้วการอ้างมีมติครม.เมื่อวันที่ 10 เมษายนว่าต้องสร้างเขื่อนแม่วงเพราะเพื่อที่บริหารการจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาดีขึ้น น้ำ250 ล้านกับน้ำเจ้าพระยาไหลต่อวันเมื่อไหลสูงสุด330 ล้านเขื่อนแม่วงไหลไม่ถึงวัน
ก็บอกว่าแค่ประมาณ
ประมาณ
1% เท่านั้นเอง
18 ชั่วโมงหมด
ครับ
เมื่อเทียบกันแล้วก็ไม่เกิดอะไรที่
ครับ ก็ สรุปว่าเหตุและผลตรงนี้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้น
ไม่เท่ากัน คืออันที่สองถ้าเขื่อนที่จะสร้างเช่นเก่งเสือเต้นเนี่ย
ครับ
จุน้ำประมาณ 1,175 ล้านเนี่ย ปีที่แล้วฝนไม่ได้ตกเหนือจุดสร้างเขื่อนเก่งเสือเต้น
ครับ
แล้วก็ ในต่อ1 ปีเนี่ยอัตราฝนตกเหนือจุดที่สร้างเขื่อนไม่ถึง 20% ของประมาณฝนที่ตก
ครับ
แล้วมันจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบปีที่แล้วนี่เทียบแบบปีที่แล้วนะ
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือถ้าถามเมื่อกี้บอกว่า งบจำนวนเท่าไหร่นะ 3.5 แสนล้านหรือ 3.4 ล้านเนี่ย จะใช้งบจากไหน ก็
ท่านสันสสท่านสช่วยตอบหน่อยย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะเอามาจากไหน
ที่จริง เขาบอกว่าจะใช้งบเงินกู้ภายในประเทศ
กู้ครับ
กู้ครับ
กู้นี้กู้ในประเทศหรือนอกประเทศ
กู้ในประเทศเป็นหลักครับ
ถ้านอกในประเทศนี่มันจะทำให้ระบบของดอกเบี้ยมันสูงขึ้นหรือเปล่าไปแย่งเงินจากภาคเอกชนหรือเปล่าอย่างนี้
ก็เป็นการดึงสภาพคล่องโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อรัฐบาลเนี่ยออกเป็นพันธบัตรเนี่ยก็จะเป็นการดึงสภาพคล่อง
ครับ
เงินออกในระบบอยู่แล้วเป็นธรรมดาครับซึ่งผมคิดว่าก็ สำนักบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยยังอยู่ใน 350,000 เนี่ยยังอยู่ในวงเงินที่ดึงออกมาแล้วไม่กระทบกระเทือนมากนัก
ครับ
แต่ว่าสามารถกู้ได้ครับมันอยู่ที่ว่าใช้คืนได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึง <laughs> แต่คือมันมี2เด้งนะคือดึงมา
ครับ
350,000 แล้วเอฟเฟกต์เยอะไหมในเงินในระบบก็ไม่เยอะมากนัก ไม่เยอะมากนักแต่ว่าก็จะ
ครับ
การใช้เงินคืนได้หรือไม่เนี่ยอยู่ที่ศักยภาพรัฐบาลในอนาคตครับ
กลับดูแล้วเห็นด้วยกับคำถามไหมครับ
ครับ คือผมขอเรียนอย่างนี้นะฮะ
ครับ
คือเวลานี้เนี่ยภาคประชาชนหรือว่านักวิชาการทั้งหมดเนี่ยเรามีอยู่แผนเดียวก็คือที่กยน.ตั้งเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราจะไปเอาเรื่องอื่นมาคุยมากไม่ได้ ผมขอเรียนอย่างนี้ แผนอันนี้เนี่ยโดยเฉพาะ ถ้าเผื่อเขาทำให้เสร็จสมบูรณ์หรือสำเร็จ ตามที่ ท่านปประสบพูดว่าการทำทุกโครงการจะต้องสอดคล้องกับแผนแม่บท
ครับ
แสดงว่าจะต้องเอาน้ำทั้งหมดเนี่ยลงสู่คูคลองในการที่ออกมาน้ำจะต้องลงแม่น้ำเจ้าพระยา การที่ลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องมาทำคันกั้นน้ำเพื่อไม่ให้ล้นเข้ามาในตลิ่ง อาศัยอะไรครับอย่างปทุมธานีผมนี่อาศัยถนนสายใน ซึ่งมันกั้นระหว่าง พื้นที่ของชาวบ้านซึ่งเป็นชุมชนดั้งเดิมอยู่ริมแม่น้ำ แล้วก็วัดก็อยู่ริมตลิ่ง นี่ปทุมธานีเป็นอย่างนี้ทั้งระบบ ถนนก็จะมาอยู่ด้านหลังของตลิ่งก็คืออยู่แนบกับ
ของหมู่บ้าน
วัดต่างๆถามว่าการที่คุณยกถนนขึ้นมาตามแผนนี่นะฮะตามแผนแม่บทที่ว่าเนี่ยยกขึ้นมา
ครับ
50-60 เซนแล้วยังทำ barrier ขึ้นมาอีกเป็นเมตร
ครับ
ทั้งหมดจะต้องยกสูงถึง1.50 เมตรเพื่อไม่ให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่ในตัวเมือง คำถามว่า ปทุมธานีผมยังไม่ต้องพูดถึงจังหวัดอื่นๆปทุมธานีจะสวยไหมเนี่ยพอไปเที่ยวเมืองผมปั๊บมาดูปั๊บมีกำแพงเมืองจีนเลยแม้จะสูงไม่เท่า
เขาจะได้ อ๋อกลับ
บันไดพื้นที่ซ้ำน้ำ
กลับ
จมน้ำอยู่ตลอดเวลาในช่วงของเวลานั้น
กลับ
ในเมื่อท่านยกตั้ง1.50 เมตรทำไมท่านไม่ขุดแม่น้ำเจ้าพระยาลงไป1.50 เมตรล่ะครับ
อืมกลับกลับเอาละครับ
คือมันมีเหตุผลต้องวิเคราะห์และวิจารณ์กันแล้วถามว่าถ้าเกิดท่านทำโครงการนั้นเนี่ยทำถนนยกขึ้นมาแล้ว barrier ขึ้น ทำ EIA กับชาวบ้านแล้วยัง
อืมกลับ
พี่น้องผมนี่ไม่ยอมอยู่
ถามหรือยังถามคนปทุมธานีหรือยัง
เราคุยกันเองเฉพาะคุยกันเองบอกมันทำได้ยังไง
เนี่ย
นี่ไง
ถึงบอกว่า
ท่านรัฐมนตรีปอประสบเนี่ยท่านยินดีท่านบอกว่าท่านรู้สึกว่าเต็มใจที่จะเป็นประธานชุดนี้ TOR อะไรของท่านเนี่ย
อ่า
โครงการกรรมการชุดเนี่ยแวะมาเยี่ยมผมซะหน่อยแต่มาปทุมมาคุยกันหน่อย
ครับ
นี่
นี่จริงๆจากชาวบ้าน
เอา กลับเอาละครับมีเสียงจากท่านผู้ฟังทางบ้านอีกท่านหนึ่งนะครับคุณโยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับพูด
ค่ะ มีคำถามอยากจะถามอะค่ะ
เสียงดังนิดหนึ่งนะครับเสียงไม่ค่อยได้ยินครับ
ค่ะอยากทราบว่าแผนงานที่มีการ
คุณโย
ชุมพรค่ะ
ชุมพรนะครับ
ค่ะค่ะอยากทราบว่าแผนงานที่มีการสร้างเขื่อนหลายเขื่อนนะคะจะแก้ปัญหาน้ำท่วมและบริหารจัดการน้ำได้แบบอย่างแท้จริงหรือเปล่าค่ะหรือว่าเป็นเพียงแค่แบบปาหี่ที่จะแบ่งเค้กกันเองในฝ่ายรัฐบาลนะคะ
ไปหรือไม่ได้ถาม
ครับ
ท่านอาจารย์วิจารณ์บ้าง
คือก็อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขื่อนเนี่ยมีส่วนช่วยในการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมแต่ไม่ใช่ทั้งหมดมันต้องใช้หลายๆมาตรการประกอบกัน
ครับ
ค่ะ
และผมว่าประชาชนเนี่ยนะครับช่วยได้เยอะเลย นะนักวิชาการต่อให้เก่งแค่ไหนนะครับแต่ถ้าได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็ทำนายผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
และจริงๆเนี่ย ทุกวันนี้นะฮะไม่ว่าประเทศที่เจริญแล้วมีโมเดลทำนายดีขนาดไหนก็ไม่สามารถทำนายได้แม่นหรอกครับถ้าข้อมูลมันผิดและฝนสมัยนี้มันไม่เหมือนฝนสมัยก่อนครับ
ครับ
คือมันบางทีตกที่นี่แรงซะเดียวอีกที่หนึ่งไม่ตกเลยก็มีใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยการที่ต้องสร้างเครือข่ายข้อมูลเนี่ยสำคัญครับ แล้วก็ จะทำให้เรามาช่วยกันทั้งประเทศแล้วครับในการบริหารจัดการว่าจะ พอมีพายุมาเนี่ยจะเอาน้ำไปทางไหนซึ่งมันไม่มีสูตรตายตัวครับ
ครับ
ตรงนี้เพราะพูดจริงๆแล้วอนาคตมันจะไปในทางนั้นนะผมพอจะมองเห็นอยู่แต่ว่าเรายังขาดระบบการจัดการตรงนี้อยู่ครับ
ครับคือลำพังจะไปพึ่งคุณปลอดประสบคนเดียวในการแก้ปัญหานี้ไม่ได้หรอก
ในทางวิชาการ มันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกครับ
แต่ต้องอาศัยพี่น้องประชาชนทุกคนที่ต้องมาร่วมกัน
ผม ถูกต้องครับ
กับ
ไม่แต่ว่าคำถามเขาคือว่า ถ้าสร้างเขื่อนหมดทุกเขื่อนแล้วมันป้องกันน้ำท่วมได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าที่จริงวัตถุประสงค์ของเขื่อนมันมี เมื่อน้ำเต็มก็ต้องปล่อยออกมา
กับ
ถ้าฝนตกไม่เกินกว่าที่เขื่อนจะรับได้ก็เขื่อนก็มีประสิทธิภาพในการรับได้ผมยกตัวอย่างเหมือนเขื่อนป่าสักจุน้ำประมาณ960ล้านถ้าน้ำมาบริเวณถ้าเขื่อนมีน้ำอยู่แล้วประมาณสัก500ล้านถูกไหมถ้าฝนตกลงมา1ลูกเนี่ยประมาณ1สัปดาห์เนี่ยฝนประมาณ300ก็ยังรับได้อยู่แต่ฝนตกแล้วก็น้ำไหลผ่านในช่วงเวลาเดียวกันสัก1สัปดาห์เนี่ยแล้วน้ำมาอีกประมาณ600มันก็เกิน
กับ
จาก500บวก600ก็พันกว่าก็ต้องปล่อยน้ำลงมาข้างล่างฉะนั้นถามว่ามีเขื่อนแล้วจะป้องกันน้ำท่วมได้ไหมผมคิดว่าวันนี้สังคมไทยต้องตรวจสอบใหม่ว่าเขื่อนมีศักยภาพในขีดจำกัดของเขาเหมือนกันไม่ได้บอกว่ามีแล้วจะป้องกันได้ถ้าบางคนบางชุมชนนะเมื่อมีเขื่อนแล้วต่อไปน้ำไม่ท่วมก็ไปสร้างบ้านเตี้ยติดดินแล้วสุดท้ายเวลาน้ำท่วมน้ำมาก็ไม่สามารถรับได้เนี่ยเราถามว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำมาจากไหนเราเก็บน้ำในเขื่อนสักเกือบเต็ม
คือ
ไม่เกือบเต็มนะเต็มหมดทุกเขื่อนแล้วพายุก็ยังเข้ามาอันนี้ไม่ได้มองว่ารัฐบาลไหนนะแต่ในช่วงนั้นนะน้ำมันเต็มแต่พอถามว่าไอ้เขื่อน6-7 เขื่อนหรือทั้งหมด18เขื่อนเนี่ยถ้าสร้างเสร็จป้องกันน้ำท่วมไหมต้องมาบริหารน้ำในเขื่อนอีกนะ
อืม
ไม่ใช่ไปไว้ใจแต่เรื่องเขื่อนมีแล้วไม่ท่วมต้องบริหารน้ำในเขื่อนอีกว่าต้องเอาน้ำออกก่อนใช่มันมีเรื่องรูนเคิร์ฟก็คือเรื่องของทำยังไงเอาน้ำออกมาก่อนแล้วที่เหลือเขื่อนจะรับน้ำยังไงและเขื่อนในโลกนี้เนี่ยไม่มีเขื่อนไหนเพื่อป้องกันน้ำท่วมอ่ะถ้าป้องกันน้ำท่วมหมายว่าเมื่อน้ำมาคุณเก็บน้ำพอน้ำไปหมดต้องปล่อยน้ำออกแต่ของเราคือเขื่อนเพื่อการเกษตรอ่ะ
กับ
มัน6ข้อ6 ข้อใน
กับ
100% มันก็ได้ข้อละ 20% ถูกไหม
กับกับ
ฉะนั้นมันก็ต้องเลือกว่าจะเอาแบบไหน
กับท่านสสครับดูแล้วเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของที่จะทำแต่ว่าหลังจากนี้นะฮะ บริหารจัดการสมมุติว่ามีโครงการนี้ขึ้นมาได้จริงๆเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการพูดถึงเลย คิดว่าตรงนี้มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
คือถ้าฟังจากประชาชนที่เป็นห่วงที่โทรเข้ามาคือว่ามันท่วมอีกไหมเนี่ยถ้าทำตามนี้
กับ
คำตอบคือไม่รู้ครับเพราะว่าผมยังไม่เห็นเลยว่ารัฐบาลจะทำอะไรที่ยังไม่ได้บอกผมเลยตกลงสร้างอันไหนบ้าง
กับ
เพราะว่าท่านปลอดประสบเองเนี่ยที่ผมบอกไงให้ทุกคนส่งกันบ้านนะแปลว่าตัวเองยังไม่ชี้เลยว่าจะทำตรงไหนบ้าง
กับ
ถ้าเกิดท่านบอกผมสิว่าจังหวัดปทุมธานีเนี่ยจะทำแนวกั้นแบบนี้จะทำแบบนี้จังหวัด อยุธยาจะทำแบบนี้จังหวัดนี้จะทำแบบนี้อย่างเงี้ยเรามีนักวิชาการของพรรคที่เราเป็นทีมใหญ่นะครับเราก็ช่วยกันดูได้มันได้ไม่ได้แต่ปัญหาคือตรงนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ารัฐบาลมีโครงการยังไงครับมันเป็นแต่ภาพรวมว่าพื้นที่ที่มีปัญหาคือ1 2 3 4และอยู่ต้นน้ำปลายน้ำยังไงเขาก็อธิบายไปคือผมถึงบอกว่า อยากจะให้เร็วเนี่ยรีบไปทำ EIA ซะเพราะท่านเสียเวลามาเป็นปีแล้วไปทำเสร็จปั๊บท่านจะรู้อย่างเช่นปทุมเมื่อกี้พี่เขาก็บอกชัดเจนว่าปทุมมันมีวิธีการแก้ของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นก็มาดูซิว่าที่เขาแก้เนี่ยมันได้ประโยชน์หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดบอกตอนนี้บอกไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมยังไม่เห็นเลยว่าไส้ในของท่านปลอดประสบเนี่ยเป็นอะไรครับเพราะท่านยังโดนหินถามทางไปหาทุกคนอยู่เลยว่าให้ส่งการบ้านให้ท่านว่าทำที่ไหนยังไงครับ
ครับ ด้านภาคประชาชนแล้วครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วอยากเสนออะไรถึงทางด้านท่านปลอดประสบเดี๋ยวช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับยัง เหลืออีกเวลาประมาณ20นาทีนะครับก็ยังสามารถโทรเข้ามาแสดงความเห็นได้นะครับเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะฮะ คิดเห็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรก็โทรศัพท์มาร่วมพูดคุยกันนะครับอยากฝากอะไรถึงท่านปลอดประสบครับ
ครับคือด้วยความเป็นห่วงนะครับเงินงบประมาณตั้ง300,000 กว่าล้านเนี่ยอย่างน้อยๆมาถามประชาชนก่อนผมว่าตอนนี้เป็นหัวใจมาก
ใช่
แล้วผมขอเรียนงี้เลยนะครับว่าผมว่าตั้งแต่เมื่อปลายปี54ที่ผ่านน้ำมาทั้งหมดเนี่ยจังหวัดที่ผ่านน้ำทั้งหมด ชาวบ้านประชาชนมีประสบการณ์มากพอแล้ว นะครับสามารถพูดคุยได้บอกได้น้ำจะเข้ามาตรงนี้มันจะมาจากด้านนี้จะสูงเท่านี้อะไรอย่างนี้ถามชาวบ้านตรงๆไม่ต้องไปเสียเงินมาทำ
ครับ
อ๋อใช่
รีเสิร์ชหรือทำอะไร
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับก็ฝากไว้เท่านั้นนะฮะ
โอ้โหนี่พูดตรงใจผมเลยฮะ
ใช่ครับใช่
ยังไงครับ
หลายคนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำไปหมดแล้วครับ
ครับ
แล้วก็บอกได้หมดเลยว่าไปตรงไหนนะถ้าจะมาทางนี้ต้องอุดยังไงยังไงคือผมเล่าให้ฟังในพื้นที่เขตผมเนี่ยเขตจตุจักรในกรุงเทพเนี่ย เวลาชาวบ้านร้องมาจะทำถนนเนี่ยเราก็ต้องส่งผ่านข้อร้องเรียนมาทำถนนเนี่ย
ครับ
คือเดี๋ยวนี้สบายมากเลยครับไม่ต้องไปเอา โยธาไม่ต้องคุยเยอะไปถามชาวบ้านก่อนเลยคราวที่แล้วนี่ท่วมแค่ไหน
ครับ
อืม
น้ำฝนท่วมเท่าไหร่ ถ้าน้ำท่วมแบบน้ำนองแบบคราวที่แล้วที่หลากเข้ามาเนี่ยท่วมเท่าไหร่เขาจะบอกได้หมดแล้วทำปริมาณขนาดท่อเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะแนะนำกันเสร็จสรรพหมดเรียบร้อยคนคุมงานเนี่ยเดี๋ยวนี้แทบไม่ต้องใช้เลยคือบอกพอผู้รับเหมาลงไปก็ชาวบ้านคุมให้เสร็จเลยตอนนี้
คือเราเรียกว่าเราได้ผู้เชี่ยวชาญเยอะเลยคราวนี้นะ
โอ้โห เยอะมากเยอะมาก
ไม่ต้องไปเอาจากต่างประเทศเข้ามาหรอก
ครับ
ใช่ครับ
ผมสงสัยอย่างหนึ่งเขาพยายามที่จะเปิดให้
ต่างชาติ
มีที่ปรึกษาต่างชาติเข้ามาเอ๊ะผมยังสงสัยว่าเอ๊ะต่างชาติมันจะมาเข้าใจเรื่องของน้ำดีกว่าเราได้ยังไง
ใช่ครับผมเห็นด้วย
ผมนึกถึงไอ้สารคดีชุดหนึ่งในอเมริกาแม่น้ำมิสซิสซิปปีนี่น้ำมันจะท่วมมากใช่ไหมฮะ
ครับ
ปรากฏว่ามีคนคิดวิธีการน้ำท่วมบ้านอย่างหนึ่งคือการปลูกเรือนสูงๆซึ่งวิธีการแบบนี้คนโบราณของเราเนี่ย
ครับ
ก็ใช้อยู่แล้ว
มันทำมานานแล้วแต่ฝรั่งมันพบมันดีใจมาก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมั่นใจได้ไงว่าเขาจะมาช่วยแก้ปัญหาให้เราได้
คือผมเอาถ้ามุมมองผมนะ
กับ
ผมคิดว่าในประเทศที่เขามองว่าตัวเองพัฒนาเนี่ย
กับ
เขาก็สร้างระบบอย่างนี้หมดเลย ผมไปเยอรมันมาเนี่ยเขาก็ แม่น้ำก็มีคันดิน เป็นคันแม่น้ำออกจากแม่น้ำเนี่ยนะแต่พอไปถามชาวบ้านผมก็บอกเนี่ยวิศวะอย่างนี้มันนานมาแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้คือมีอย่างเดียวคือหาพื้นที่รับน้ำตามระบบนิเวศนั่นแหละ
ครับ ครับ
แล้วที่เหลือชุมชนเองต้องปรับวิถีชีวิตตัวเองให้กลมกลืนกับน้ำ
ให้อยู่กับน้
แล้วถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่มีทางออกจะใช้งบเท่าไหร่ก็ไม่มีทางออก
ครับ ครับเอา
ำใช่
แล้วประเทศยิ่งก่อสร้างมากเนี่ยนะผมถามปีแล้วเกิดขึ้นเลยสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำเนี่ยทำให้น้ำท่วมมากขึ้น
ครับ ครับ ครับครับเอาละครับมีสายจากท่านผู้ชมจากทางบ้าน คุณหานจากกรุงเทพครับสวัสดีครับคุณหานครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับเชิญครับ
ค่ะจะถามว่า เรื่องของ TOR ค่ะที่ออกมาโดยอ้างว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อป้องกันน้ำท่วมอะค่ะแต่อย่างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่วงแก่งเสือเต้นอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้เวลาตั้งหลายปีสิ่งนี้มันเป็นข้ออ้างโดยชอบธรรมหรือเปล่าคะที่จะหลบเลี่ยงกฎหมายอย่างเช่น การมีส่วนร่วมของประชาชนหรือว่าการศึกษาหาผลกระทบของสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะเป็นข้ออ้างในการใช้ในการดำเนินการเพื่อเร่งด่วนหรือเปล่าคะ
ตอบสั้นๆเลยนะครับว่ายังไงก็ต้องทำแบบทดสอบอยู่ดีครับด้านสิ่งแวดล้อมเพราะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับ เขาถึงเขาเร่งยังไงเขาก็ต้องทำ EIA อยู่แล้วครับ ครับ
อย่างไรก็เลี่ยงไม่ได้นะ
ยังไงก็เรียกไม่ได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญเลยครับอันนี้ครับเพราะฉะนั้นที่เรากำลังพูดกันอยู่คือว่า
ครับ
ตอนนี้เขาไปโฟกัสอย่างเดียวเรื่องเกี่ยวกับผู้รับเหมา
ครับ
เราอยากให้เขาไปเร่งทำเรื่องเกี่ยวกับ EIA แล้วก็ถามความเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ยังไงเขาเลี่ยงไม่ได้ครับเขาต้องทำครับ
ครับ
ค่ะแล้วขอถามอีกนิดนึงได้ไหมคะถ้าเกิดว่าโครงการเนี้ยค่ะเขาที่ มีข่าวกันอยู่ว่าเป็นการล็อกสเปคเพื่อให้ บริษัทการรับเหมาค่ะเหลือแค่แบบว่าบางบริษัทที่อาจจะเกิดการทุจริตการเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะแล้วถ้ารัฐดำเนินการตามนี้อยู่จะทำยังไงกันต่อล่ะคะ
ถามท่านสสอีกครั้ง
ก็คืออย่างที่คุณปลอดบอกตอนนี้มัน ยังไม่มีตัวผู้รับเหมา
ค่ะ
ท่านดักคอไว้แล้วว่าอย่าเพิ่งอย่ากังวลเรื่องนี้
อย่ากังวลอย่าอะไร
แต่ว่าเราเองก็ให้ข้อสังเกตเฉยๆว่า
อ๋อ
ตัวผู้รับเหมาเนี่ยยังไม่อยากให้ทำในลักษณะของการเหมาเข่งรวม300,000 ล้านเนี่ยแล้วไปแค่รายใดรายหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะก้าวไปสู่ล่วงหน้าว่ามีการล็อกสเปคมีการอะไรกันแล้วเนี่ยคงจะพูดลำบากเพราะว่ายังไปไม่ถึงขั้นนั้นกันนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณอ่านครับถามพี่ หานรงค์นิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
มองไงต่อเรื่องนี้ครับ
คือผมคิดว่ากรณีของเขื่อนบางเขื่อนเนี่ยมันระบุชัดอยู่แล้วว่าต้องทำ
ครับ
แล้วข้อกำหนดเขาก็ต้องทำไม่ทำก็ถือว่ารัฐบาลไม่ดำเนินตามกฎหมายก็จะมีผู้ฟ้องเยอะแยะไปหมดเมื่อวานผมก็แถลงชัดเจนแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะทำบันทึกถึงตัวนายกรัฐมนตรีว่าไอ้โครงการเหล่านี้จะเกิดปัญหาในอนาคตก็ถามไป90วันถ้ายังไม่นั่นก็คิดว่าก็อยากให้ชะลอโครงการนี้ออกไปจนกว่าไอ้เรื่องบางเรื่องเสร็จถ้าคุณปลอดประสบเขาดำเนินการเปิด TOR ไปแล้วเนี่ยหัวข้อไหนก็ต้องข้ามไปถูกไหม ข้อหนึ่งทำไม่ได้ก็ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทำเพราะไม่ใช่เร่งด่วนมันต้องปลูกกล้าไม้ต้องทำหลายปีถ้าข้อสองถ้าจะทำเป็นคันดินก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ส่วนเรื่องการสร้างเขื่อนเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนอ่ะเมื่อวานผมแถลงไปแล้วแล้วพอผมบอกว่าผมก็จะส่งหนังสือถึงนายกก็ใช้กฎหมายปกครองถ้าไม่ดำเนินการเพิ่งบอกนี่คือสิ่งที่เราเพิ่งมาถามว่าทั้งหมดเนี่ยผมเตือนรัฐบาลไหมผมคิดว่าตั้งแต่ทำเล่มนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภามีนาแล้วผมว่าช่วยไปฟังประชาชนหน่อยแบบที่คุณอาจพลว่าไปฟังประชาชนหน่อยที่
ครับ
ไปฟังเขาก่อน
อยู่ในลุ่มน้ำแต่ลุ่มน้ำนี่คืออะไร
ไปถามเจ้าของพื้นที่หรือยัง
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าของพื้นที่เนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยเขาอยู่กับพื้นที่เขาเสนอแนะได้หมดแต่ถนนเส้นนี้แหละตัวขวางคุณไปลดหน่อยถนนเส้นนี้แหละสะพานเนี่ยคุณเอาตอหม้อออกหน่อยลุ่มน้ำท่าจีนเขาเดินกันทะลุหมดแล้วลุ่มน้ำอื่นๆเขาเดินทะลุฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าการที่รัฐบาลจะไปบอกว่าไปเอาต่างชาติดีที่สุด
ครับ
5-6 บริษัทเนี่ยผมคิดว่า ยังไม่มั่นใจเลยนะว่าแล้วใครจะรู้ดีกว่าเจ้าของประเทศ ใครจะรู้ดีกว่าชาวบ้านที่มีอยู่ถ้าไม่ใช่บอกว่า EA จะเป็นอุปสรรคผมเห็นด้วยกับท่านวิจารณ์เมื่อกี้นะ
ใช่ ฮะ
EA นี่เป็นจะตอบโจทย์ว่าผมยกตัวอย่างเช่น เรื่องการจัดการลุ่มน้ำยม
อืม
เอาแก่งเสือเต้นเป็นตัวตั้ง
อืม
วันนี้ถ้าคุณพูดเรื่องแก่งเสือเต้นเดินหน้าไม่ได้แต่ถ้าถามว่าจะบริหารลุ่มน้ำยมยังไงที่มีน้ำและน้ำลดน้ำท่วมได้
อ่า ใช่
อันนี้หาทางออกได้
ครับ
ใช่
ประชาชนก็พร้อมจะเสนอมีข้อเสนอประชาชนเป็น10ข้อแต่ทุกครั้งเวลายกร่างขึ้นมาก็เป็นแก่งเสือเต้นเหมือนเดิม
คือจะก่อสร้างแทนที่จะพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการ
จะก่อสร้างอย่างเดียว มีการจัดการแบบอื่นได้ตั้งเยอะแยะใช้เงินน้อยกว่าด้วยแต่ไม่ถูกเลือกแต่วันนี้มาดูในนี้
ครับ
ก็ปรากฏว่าเป็นถ้าลุ่มน้ำยมก็เป็นแก่งเสือเต้นเหมือนเดิมแต่ถ้าถามว่าคุณจะบริหารลุ่มน้ำบางลุ่มน้ำเนี่ยที่ไม่ให้เกิดปัญหาแล้วที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยแล้วมาช่วยกันแก้ก็หมายความต้องฟังคนนะเดี๋ยวต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ต้องฟังทั้งหมดนะผมเห็นด้วยการจัดการน้ำเนี่ยแบบยั่งยืนเห็นด้วยแต่ทั้งหมดต้องฟังคน
ใช่
ต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมเพราะในกฎหมายรัฐธรรมนูญคุณต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมถ้าไม่มีปั๊บเนี่ยผมว่าไม่ใช่ถ้าแต่ผมว่าจะฟ้องนะแต่ผมคิดที่อ้างว่าจะฟ้องเนี่ยเราอยากให้เขาปฏิบัติตามกฎหมายตัวรัฐบาลเองต้องปฏิบัติตามกฎหมายเองชวนให้ชาวบ้านเข้ามาทำเนี่ยนะ ก็เราก็เรียกร้องให้มาปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญถ้ากฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้เนี่ยผมว่าต้องทำ แล้วถามว่าเมื่อก่อนหน้านี้เขาเคยยกมติ ไอ้การไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเรื่องอะไรบ้าง มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมคิดสุดท้ายยังมีปัญหาอยู่
อืม
คือบ้านเอื้ออาทร
อืม
ที่สร้างบ้านชุดแล้วไม่ปฏิบัติตามกฎหมายพรบสิ่งแวดล้อม35สุดท้ายเห็นไหมเหมือนกับศาลพระภูมิหลังใหญ่กว่านิดหน่อยขึ้นไปนอนเกิน5คนบ้านหักหมด
อืม
ผิดหลักวิศวกรรมหมดเลยอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่และถามว่าทั้งหมดบ้านเอื้ออาทรหลายจุดนะเช่น
ครับ
ระยองไปอยู่ในลุ่มน้ำที่เขตเป็นสิ่งกีดขวางทางน้ำอีก
ครับ
ฉะนั้นถ้าทำรายงานมันจะตอบโจทย์ว่ามันเหมาะไหมมันสมควรจะสร้างตรงไหนหรือสร้างเนี่ยทางน้ำออกหรือ ทางที่จะขุดให้น้ำมันไปเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมมันคืออะไรอันนี้คือการศึกษาทั้งสิ้น
ครับครับ
ถ้าการศึกษายังไม่จบเนี่ย ผมก็พักไว้ก่อนก็ไม่เห็นมีใครจะว่าอะไรแก
ครับ
และปีนี้ก็ทำได้แต่ปีที่ทำพอมาดูงบเมื่อกี้ท่านสสพูดเรื่องงบปี46เนี่ยผมอ่านงบปี46ท่านสสพอโทษทีปี56ปี56เนี่ยปรากฏว่าแม้แต่กรมน้ำปี56ปี55เนี่ยกรมน้ำมีงบอยู่ประมาณขุดลอกแหล่งน้ำธรรมชาติในโครงการแผนอนุรักษ์และฟื้นฟูมีอยู่
56
5,000 ล้าน